ไก่หลังจากไหว้แล้วเราก็เอามาทำ คั่วเค็มจ้า ไหว้เจ้าแล้วก็มาทำคั่วเค็มเนาะ คั่วเค็มไก่ก็มีกระเทียม เอ่อกระเทียมพริกไทยแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดก็ใส่เครื่องปรุง ไอ้ซีอิ๊วขาว แล้วก็ แม็กกี้เนาะ หรือว่าซอสฝาเขียวก็ได้แล้วก็ น้ำมันหอยจักนิดนึงน้ำตาล ผงชูรสแค่นี้เนาะ แล้วก็คั่วแต่ก่อนที่ใส่ไก่ก็ต้องผัด ตะไคร้กับเอ่อ กระเทียมพริกไทยอย่างที่เราตำก่อนเนาะผัดซะก่อน แล้วค่อยเอาไก่ลงผัดแล้วค่อยปรุงเครื่องเนาะง่ายๆเนาะแต่ว่าแซ่บกว่าเก่า อย่างไก่นี่เราไหว้มาแล้วเรามากินมันก็บ่แซ่บเนาะแต่เรามาคั่วเค็มนี่มันสิแซ่บ กินกับข้าวต้มข้าวสวยแซ่บเบิด คั่วแห้งๆเนาะ มันก็แซ่บ